วัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ohm IR อีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา reaction กันอีกแล้ว ซึ่งถามว่า reaction เพลงอะไรในวันนี้คำตอบก็คือเป็นเพลงใหม่ของ Le sserafim นั่นเอง ซึ่งชื่อเพลงเนี่ยพูดได้คำเดียวว่าโคตรยาว ผมขอขึ้นชื่อเพลงไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะเนื่องจากว่าอ่านคำตรงกลางไม่ออกนะครับ ได้ปะวะ <laughs> ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ผมทีแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะมา react เพราะว่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่า Le sserafim จะปล่อยเพลงนี้ออกมาอีกเพลงหนึ่งซึ่งอย่างที่รู้กันเนาะว่าเพลงล่าสุดของ Le sserafim ที่เรา reaction กันไปในช่องก็คือเพลง Unforgiven นะครับซึ่งเพลงนี้มาแล้วครับอ๋อเผื่อใครสังเกตว่าคลิปที่แล้วที่ผมลงไปนั้นเป็นเหมือนสถานที่ไม่คุ้นเคยเนาะซึ่งสถานที่นั้นก็คือบ้านของผมเองครับผมกลับไปถ่ายที่บ้านแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาถ่ายที่หอแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป reaction เพลงนี้กันเลยดีกว่าเนื่องจากเพลงนี้เนี่ยออกมาตั้งแต่วันอังคารตอนสี่ทุ่มบ้านเราแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่า reaction เพลงนี้อาจจะออกมาช้าหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ผมติดสอบนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้โอเคได้เวลา react แล้วงั้นเดี๋ยวเราไป reaction เพลงนี้กันเลยไป เปิดมาก็เด็กโรลเลอร์สเก็ตเลยว่ะ ใครยิงธนูมา เอ้ยอินแชร์ แชร์วอนไปเทศซะแล้วอ่ะ โหแต่ซากุระข้างหลังสวยมากอ่ะ Come on เดี๋ยวจะมาเต้นตรงนี้ไม่ได้นะพวกเธอ อืมยุนจิน เฮ้ยชอบท่าเต้นจังเลยอ่ะ โอ้ยท่าแซ่บไป เฮ้ยบิดหนักบิดหนักเลยนะ ทุกคนไปหาผ้ามาใส่กันเดี๋ยวนี้โป๊เกินไปไหม โอ้ย มาเลยมาเลย หืมซากุระ อันที่บอกผมเป็นซากุระนะครับทุกคน เหมือนช่วงกำลังจะเข้า verse สองเลย โอ้ส beat หนักจริงๆ ยอมรับเลย beat หนักมาก โอ้ซากุระ เอ้ย อืมอินแชร์ก็ใช่ย่อยนะ
Get it like boom boom boom, get it like boom boom boom.
อ่าฉากใน teaser
이게 다라기면 we far, far, far. What you looking for? 원한다면 now we fall,
คือจริงๆคือกลายเป็นสาวฮิปฮอปไปเลยอ่ะ
Boom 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 내 심장이 뛰네. Get it like boom boom boom, get it like boom boom boom. Boom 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 내 심장이 뛰네. Get it like boom boom boom, get it like boom boom boom. Girl wanna have fun, girl wanna have fun. Get it like boom boom boom, get it like boom boom boom. Girl wanna have fun, girl wanna have fun. Get it like boom boom boom, get it like boom boom boom.
เดี๋ยวจะตัดจบอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห
Le Sserafim.
โอ้โห โอ้ my god เพลงหนักมากแบบสุดๆ เดี๋ยวไปพูดคุยกันในช่วงหลัง reaction กันเลยดีกว่า ไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction เพลงนี้นะครับของ Le sserafim นะครับ ต้องบอกว่า beat โคตระหนักแบบจัดๆเหมือนแค้นอะ beat หนักมาก แล้วคือการ transition ของเหมือนจบ hook หนึ่ง post hook หนึ่งกับ hook สองนี่คือแบบเออเหมือนไม่ค่อยมีเวลาให้เราได้หายใจกันเท่าไหร่ แต่รู้นะรู้นะว่าโอเค อันนี้เปลี่ยนมาเป็น verse หนึ่ง verse สองแล้วแต่แบบเฮ้ยมันแบบโอ้โหสุดนะสุดสุดอยู่แล้วคือแบบรู้เลยว่าถ้าเพลงมันเดือดขนาดเนี้ยคือแบบอยากเห็น performance แล้วว่าแบบ performance จะเดือดขนาดไหน ไม่ใช่ว่าเพลงเดือดและ performance จืดนี่ไม่น่าใช่นะ แล้วก็แบบชอบความที่ตอนเปิดมาแล้วเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นโรลเลอร์สเก็ตไหมแบบว่าถ้าเกิดผมหมุนที่ผิดก็แก้ได้นะครับ แก้ในคอมเมนต์ได้เลย ก็คือแบบบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมอะก็เป็นเด็กโรลเลอร์สเก็ตเหมือนกันเคยไปเรียนอยู่แต่รู้สึกว่าแบบคือตอนนั้นเรายังเด็กอะเนาะแล้วก็แบบ balance ยังไม่ดีก็เลยทำให้ไม่ได้เรียนต่อและสุดท้ายตอนนี้ก็เล่นไม่เป็นนะครับ ส่วนแบบโอ้โหท่าเต้นก็เซ็กซี่อยู่นะท่าเต้นนี่ถือว่าใช้ได้ส่วนซากุระก็แน่นอนนะครับซากุระของผมก็ยังไม่ทำให้ผมผิดหวังอีกเช่นเดียวกันส่วนมันจะมีท่อนหนึ่งเหมือนท่อนที่แบบเหมือนเอนตัวท่อนนั้นนี่ทำให้นึกถึงไมเคิลแจ็คสันเลยที่เป็นท่าประจำของไมเคิลแจ็คสันที่ไม่ใช่ท่า moonwalk นะทุกคนจะเป็นท่าที่เหมือนเขาเอนตัวไปข้างหน้าอ่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ก็คือแบบเออทำให้นึกถึงท่าแบบอย่างนั้นเลยนะแล้วก็อืมโดยรวมถือว่าดีดีเลยแต่ถ้าเกิดว่าให้เปรียบเทียบกันระหว่างว่าผมชอบเพลงไหนมากกว่าระหว่าง Unforgiven กับเพลงนี้ก็ต้องบอกว่าผมยังชอบ Unforgiven มากกว่าแต่ไม่ใช่เพลงนี้ไม่ดีนะเพลงนี้ก็ถือว่ายังทำได้ดีในมาตรฐานของ Le sserafim แต่แค่รู้สึกว่าชอบความแบบชอบความหลากหลายของเพลง Unforgiven มากกว่าก็ถ้าเกิดใครที่อยากได้เพลงที่แบบมันมันมันแบบเน้นแดนซ์เลยก็ผมเชื่อว่าเพลงนี้จะทำให้คุณนั้นเต้นได้อย่างแบบสุดมันแน่นอนก็สำหรับการ reaction ก็คงจะต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับในวันนี้ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปส่วนใครที่ฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกยังไงก็ เช่นเดิมนะครับ Leave a comment below มาพูดคุยกันหน่อยส่วนคลิปต่อไปนั้นจะเป็นอะไรก็คงจะต้องรอติดตามกันต่อนะครับแต่ให้ว่าเป็นคลิปบล็อก อ่าแต่วันนี้ผมก็คงต้องไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย